Will never let a sucker start an Armageddon.
มาค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาต่อกันในส่วนของรถ Xpander Play กันต่อเลยละกันนะคะ อย่างที่คุณผู้ชมเห็นข้างหลังแอนนี่นะคะ ตัวนี้จะเป็น Xpander GT HEV Play อย่างคันข้างหลังของแอนนี่นะคะ ก็จะแต่งมาให้คุณผู้ชมได้รับชมกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าแต่งอะไรกันบ้างนะคะ ในส่วนที่เพิ่มเติมจากตัวเดิมนะคะ ก็คือเขาจะหนึ่งเลยนะ จะแรปหลังคาดำมาให้นะคะ กระจังหน้าดำคิ้วตัว C ไฟหน้าเป็นสีดำนะคะ ที่มาพร้อมกับชุดแต่งสเกิร์ตนะคะ ชุดแต่งสเกิร์ตทรงนี้เป็นของ OEM นะคะ ตัวนี้จะมาพร้อมกับสปอยเลอร์หลัง เดี๋ยวแอนนี่จะพาคุณผู้ชมชมรอบๆคันนะคะ ในส่วนของล้อแม็กนะคะ ตัวนี้เป็นล้อแม็กสีดำนะคะ แล้วก็มีสัญลักษณ์ตรงนี้เป็นบ่งบอกว่าเป็น HEV นั่นเองนะคะรถสีขาวตัดกับสีดำทำให้รถของเราดูสวยดูพรีเมียมดูเท่ขึ้นมาเลยนะคะ แค่นั้นยังไม่พอนะคะ กระจกมองข้างของเขาก็ยังเป็นสีดำด้วยนะคะ และชุดแต่งสเกิร์ตทรงด้านข้างของ OEM จะเป็นประมาณนี้นะคะ ตัวรถสีไหนสเกิร์ตจะเป็นสีนั้นนะคะ จะเป็นสีดำตัดด้วยคลิปสีฟ้าเป็นสัญลักษณ์ของ HEV นั่นเองนะคะ เรามาดูในส่วนของด้านหลังนะคะ ตัวนี้สปอยเลอร์หลังนะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะ และที่พิเศษไปกว่านั้นนะคะ นี่เลยไฟท้ายแบบใหม่นะคะ ตัวนี้เป็นไฟท้ายสี smoke นั่นเองนะคะ ให้ดูรอบๆคัน ด้านท้ายของเขาของชุดแต่งสเกิร์ตทรงนี้นะคะ OEM ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ให้ดูรอบๆคันว่า เท่ สวยไม่เป็นรองใครนะคะ ในส่วนของภายในของเขาก็จะเหมือนเดิมเลยนะคะ ภายในไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะคะ เบาะเหมือนเดิมนะคะ เป็น two-tone เหมือนเดิมนะคะ ตรงนี้ก็ two-tone เหมือนเดิมนะคะ จะเป็นสีดำน้ำตาลนั่นเองในรุ่นของ GT นะคะ แต่ถ้าเป็นรุ่น Cross นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของสีน้ำเงินดำนั่นเองค่ะ และในส่วนของด้านหน้านะคะ ด้านหน้าเหมือนเดิม ภายในด้านหน้าเหมือนเดิมทุกอย่างนะคะ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเนาะ ก็จะเปลี่ยนแปลงแค่ในส่วนของภายนอกนั่นเองนะคะ เป็นไงกันบ้างคะคุณผู้ชมหลังจากที่ได้ชมรอบๆคันในรุ่น Xpander HEV รุ่น Play ไปแล้ว สวยไหมสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจอยากจะได้รถครอบครัวที่ดูเท่ดูสปอร์ตนะคะ ต้องนี่เลย Xpander เลยนะคะ ประหยัดน้ำมันด้วย ตอบโจทย์กับคนที่มีครอบครัวใหญ่ ๆ ด้วยนะคะ สามารถยกหูขึ้นมาโทรสอบถามรายละเอียดกับแอนนี่หรือจะ add ไลน์แอนนี่มาก็ได้นะคะ โปรเหมือนเดิมค่ะ จองในงานนะคะแอนนี่ให้ฟรีไปเลยแพ็กเกจบำรุงรักษา 5 ปีนะคะ หรือเลือกดาวน์อยู่ที่ 49,000 บาทนะคะ หรือจะเลือกรับพิเศษ 0%นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าอยากแต่งจัดเต็มนะแอนนี่จัดให้เลยนะคะ มีโปรชุดเครื่องเสียง JBL ด้วยนะ เออ เป็นไงล่ะ เพราะฉะนั้นอย่ารอช้าไม่ต้องคิดนานแล้วค่ะคุณผู้ชม อยากได้แบบไหนแจ้งแอนนี่มาแอนนี่จัดให้นะคะ และในรุ่น Play เนี่ยนะคะ ราคาค่าตัวของพี่เขานะคะ จะอยู่ที่ 981,000 บาทนะคะ ราคาจะเท่ากันทั้ง 2 รุ่นนะคะ ทั้งตัวคอร์สและตัว GT นะคะ ก่อนจากกันไปในวันนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งในช่อง YouTube มิตซูสายไหม by เอกโปรแรงนะคะ และช่องทางเพจ Facebook นะคะมิตซูป้ายแดงโปรแรงๆ by เซลแอนนี่นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณคุณผู้ชมมากๆนะคะ ที่สละเวลามารับชมแอนนี่ในวันนี้ เดี๋ยวแอนนี่ต้องขอตัวไปทำคลิป X-Force ให้คุณผู้ชมได้รับชมกันต่อคลิปหน้า EP หน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ